วันนี้
วันนี้
ยัง
มีแสงทุกคน
มีแดดครับ
มีแดด
Åh, han sa rätt. Jag trodde han skulle säga fel. Det var nära.
<laughs>
แต่ว่าไม่บ่นทุกคน
มีแดดไม่บ่น
เพราะว่าผมชอบแบบนี้
แต่ว่าหนาวอยู่
ครับ
อ่ะ
แล้วก็ดูน้องใส่อะไร
ดูน้องใส่อะไร น้องใส่อะไร
น้องใส่แต่ชุดเสื้อ
เหรอ
Jag har ju något under. Jag har långa, jag har ju långärmad
เหมือนแม่เมื่อวานอยากหล่ออยากสวย
under.
<laughs> เหมือนแม่เมื่อวานอยากหล่ออยากสวยเลยหนาวเลย
ครับ
สมน้ำหน้าแม่ เลย
Fast jag fryser.
ฮะ
Jag fryser om händerna.
วันจันทร์โรงเรียนหยุดหนึ่งวันเนาะทุกคนก็พาหนมๆเดิน อาออกมากินมื้อเที่ยงจ้ะก็ไม่พ้นแฮมเบอร์เกอร์จะง่ายสุดแล้วจ้ะทุกคนจ้ะก็ ก็ได้พักหนึ่งวันเนาะแต่ว่าแมทธิวก็ยังแบบมีซ้อมฟุตบอลตอนเช้าอยู่ แต่ตอน อ่าตอนเย็นไม่ได้ซ้อมจ้ะทุกคนจ้ะนั่นแหละ ก็กินแฮมเบอร์เกอร์กันจ้ะง่ายๆ <laughs> มื้อเที่ยง ก็อืม ถามว่าหนุ่มๆได้พักไหมโรงเรียนหยุดแต่ว่าอเล็กไม่ได้หยุดจ้ะแมทธิวนี่เขาไม่มีการบ้านทุกคน ส่วนอเล็กนี่เขามีเขาจะมีสอบ ฟิสิกส์ อาทิตย์หน้าก็คือ ทั้งเล่มเลย ก็คือนั่งติวข้อสอบของตัวเองอยู่นั่นแหละ ทั้งวันจ้ะทุกคนก็เลยต้องพาลูกออกมาข้างนอกหน่อยเนาะทุกคนนั่นแหละ เอ่อกลับ <laughs> พอกลับเข้าบ้านก็เหมือนเดิมจ้ะติวข้อสอบ แล้วก็มันไม่ใช่แค่วิชาที่เราจะสอบ มันมีวิชาที่ต้องเรียนใน ในระหว่างวันนั้นด้วยนะทุกคนก็คือมันเยอะอะบางทีสงสารสงสารลูกมากส่วนแมทธิวเขาสบายหน่อยเขาไม่มีการบ้านนะทุกคน เออเดือนหนึ่งเขาจะมีการบ้านสักสองครั้งประมาณนี้ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบ present อะ present งานอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าจะมี present ก็เออเตรียมตัวสักสองวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนั่งพูดนั่งเขียนอะไรของเขาก็มีแค่นั้นแมทธิวอะเออคือแบบ เออง่ายหน่อยอะส่วนอเล็กนี่หัวสมองนี่จะไปก่อนลูกไม่รู้จะเรียนจบหรือเปล่าทุกคนคือเครียดมากอะ นั่นแหละก็เลยต้องเปิดหูเปิดตากับลูกหน่อยจ้ะนั่นแหละ ก็ได้คนละชิ้นจ้าชิ้นเล็กๆไม่ชิ้นใหญ่ๆเนาะแฮมเบอร์เกอร์ก็กินแค่พออยู่ท้องจ้ะทุกคนจ้ะ ดูแมทธิวเขาไม่กินไอ้นี่อะทุกคนไอ้ เอ่อมะเขือเทศ <laughs> ยังมองเห็นอีกขนาดมันอยู่ข้างในนั่นเนาะโอ้ยนั่นแหละทุกคน แต่ว่าอร่อยจ้ะเนี่ยที่สั่งที่แมทธิวสั่งมาเนี่ยอร่อย นั่นแหละชิมของเขาไงทุกคน <laughs> ก็ นั่นแหละอีพ่ออีพ่อยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานจ้ะเพิ่นยังแบบเฮ็ดงานในคอมพิวเตอร์อยู่บ้านอยู่จ้ะนั่นล่ะทุกคนจริงๆจะไป เอ่อเอ่อแกมีงานทางภาคเหนือไงทุกคนแต่ภาคเหนือน่ะยังมีหิมะอยู่เนาะคนก็คนก็เอ่อทำงานก่อสร้างก็จะอ่าช่วงนี้ก็จะได้หยุดเยอะหน่อยเนาะทุกคนเพราะว่ามัน อ่าบางบริษัทก็ทำได้ทำแต่ทำไม่เต็มที่อะไรน่ะทุกคนเออแกก็เลยต้องทำงาน คือคือแกน่ะเป็นเป็นหัวหน้างานที่แบบว่าทำงานในเอ่อที่บ้านได้ที่ในออฟฟิศได้อะไรอย่างเงี้ยโดยไม่ไม่ไปแบกหะแบกหามอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันทำงานง่ายมันทำที่ไหนก็ได้ไงทุกคนเออนั่นแหละแต่จริงๆก็มีโปรเจกต์ที่ ภาคเหนือนั่นแหละแต่ว่ายังไม่ได้ไปสักทีเนาะทุกคนแกก็เลยทำงานที่บ้าน กินไปก็คุยกันไปทำไมแม่ถึงได้พากย์เสียงทั้งที่แม่ไม่ค่อยจะชอบพากย์เสียงเท่าไหร่ทุกคนคือทางร้านน่ะเขาเปิดเพลงจริงๆอ่ะ บางคนนะเวลาเราพากย์เสียงอย่างนี้ชอบเสียงแบบธรรมชาติมากกว่าคือเขาไม่เข้าใจเราก็พูดทุกคลิปทุกคลิปบางทีเขาดูคลิปไม่จบเนาะคือ ในร้านน่ะเขาเปิดเพลงทุกคนแล้วทีนี้ถ้าเราจะเอาเสียงธรรมชาติน่ะเราติดลิขสิทธิ์เราจะไม่ได้ตังค์ในคลิปเนาะทุกคนเราทำงานเราถ่ายคลิปเราก็อยากได้ตังค์เนาะทุกคน ป้า
ทำไมต้องอิ่ม
ทำไมต้องอิ่ม
ถ้ากินไอติมได้
กี่บาทนั่นน่ะ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า เหรอ แม่ไม่แม่ไม่ชอบอันนี้นะขอขอขอกินอันนี้ได้ไหม ไม่เอาอเล็กมันชอบน้ำตาลน้ำตาลอ่ะแม่ไม่ชอบ อืม หอม ไปเดิน
Du äter och du godis. Jag vet inte, den smakar mat. Jag fick inte
Vad du har?
ให้อเล็กกินหนึ่งคำ
Ja.
ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเขา ชอบ
Nej, men jag no mat.
อ่ะอันนั้นเขา ไม่เอา
Jag ville ha när det var
Vad var det?
Men du visste ju det.
Nej.
Bror, varje gång jag inte beställer kaka så betyder det att jag smakar från dig. Mamma.
ฮะ
Varje gång jag inte beställer sån kanon eller kaka, det betyder att jag smakar en.
เหรอ
Ja, jag fick inte det.
Alex, vill du till Bombar imorgon?
Eh, imorgon kan jag inte.
Till Bombar idag?
Jag är inte ens där idag. Men jo, imorgon kanske jag kan. Nej, men jag måste få bort alltså, de här sten först.
Alex, har du sett mitt ansikte?
Jo, men bror, jag vill att vara Jag måste vi köra in mamma. Oj. Oj, okej, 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 okej. Okej. So calm.
ปลาชุบแป้งทอด ผักสด
อันนี้ไปไม่ต้องแบนตักมัน ว่าจะ
มัน
ว่าจะได้มันบดได้ซุปบดเฉยเลยซุปมันบด <laughs> มันเหลวไปนิดนึงทุกคน
<laughs> ครับ
บดมันบดกินไป
กินไป สดไปไหม
Vad gott. Mm.
อ้าวไม่มีใครชิมนะ
Nej, men det är okej. Såklart.
ไม่ของ ไอ้ พิมสลัดจ้ะ
เออ
dressing
Dressing Nej, nej, den heter det.
สีสวยไหมทุกคน ครั้งแรกแบบทำซุปซุปไก่ <laughs> ซุปไก่แบบสมูทตี้อ่ะ
ครับ
ต้มเครื่องแล้วเอาไปปั่นใช่ไหม
อือหือ
ไก่เราก็สับเอา แล้วก็มีมันฝรั่งด้วย
ครับ
ปรุงรสไม่มีอะไรเลยก็คือเกลือกับพริกไทยดำสองอย่าง
รสชาติ อืมใช่
จริงๆโรย
ผักชีฝรั่งได้
ผักชีฝรั่ง แต่ว่าเราไม่มีไง
ครับ ก็ไม่โรย
เออ อย่างนี้ก็อร่อยแล้ว
ครับ
จะลองกินสักถ้วยหนึ่งครั้งแรกที่ทำแบบนี้ทุกคน
ครับ
เราต้มไก่ ต้มแครอท ต้มหัวหอมใหญ่ ต้ม อ่า
กระเทียม
กระเทียมสามกลีบ แล้วก็เป็นต้นขึ้นช่ายเนาะอเล็ก
ไม่ใช่
แล้วก็เราเอาไปต้มให้สุกกับไก่แล้วก็เอาไปปั่น
อืม
ปั่นเสร็จก็หั่น อ่า หั่น
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
อืม
ต้ม
ครับ
อืมอันนี้ก็เอาไปปั่น
ก็ได้สีแบบนี้
ก็ได้แบบนี้เป็นซุปไก่ทุกคนไปกินข้าวแล้งกันจ้ะ
อือหือ ครับ
Ja, jag kommer mista. Jag kommer mista.
ได้คนละจาน อาหารอีหยังดอกจามือเนี่ยจากอาหารอีหยังดอกพี่น้อง ให้อยากให้ชิมซุปก่อน <laughs> ซุปคือแบบมั่วนิ่มมากไงทุกคน
Jag kan ta bara första gången.
เออ
Vi tar med kycklingbit.
Ta med potatis.
คือเราไม่ได้ใช้สีอะไรเลยนะทุกคนมันเป็นสีแครอทกับสีหัวหอมใหญ่ กับเอ
โอ้ อร่อยดี
อืม
โอเคไหมอะ
อืม
ถ้าเราใส่ครีมด้วยมันจะอร่อยไหมอะ
อืม
มันจะอีกรสชาติหนึ่งนัวๆเนาะ
นัวๆ
เออ
แต่ผมบอกไม่เอา
แบบนี้ก็โอเคแม่ว่า
นี่ยองยอง
แบบนี้ก็โอเคยังไม่ได้ชิมเลย
Ja, men det var gott mamma.
นะ
Ja, det var gott.
อืม มันใช้ได้ใช่ไหม
อืม
เออ
ใช้ได้
อืม
ไม่
อ่ะกิน
ซอส วาง Bra.
Mm.
Bra.
Vi tar lite fisk. Utan någonting på.
ชิมซุปก่อนทุกท่าน มันอร่อย แต่ชาถ้าใช้ครีมด้วยเนี่ย
Mm.
มันจะอร่อย
อืม
มันจะอร่อยแบบนัว
แต่ว่าปลาอร่อยมากครับ
Mm.
ๆอ้าว
Du ska smaka mamma.
คือทุกคนแม่ไม่ได้กินปลาอีกแล้วเพราะว่า ปลาห่อหนึ่งมันมีอยู่สามชิ้นทุกคนอเล็กจะแบ่งให้แม่เหรอ
Buena vista.
จะได้ชิมเหรอ เพราะว่าป้าห่อหนึ่งมันมีอยู่สามคนเรามีสี่คนน่ะทุกคน
นี่มีซอสด้วยครับ
ขอบคุณนิลีเด้อ
Inte på ris. Nej, inte på risen.
นะกินได้ อืม
Mm.
อืม อร่อย ปลาอร่อยเลย ซุปอร่อยแล้ว
Ja.
แต่ถ้ามีเอเอผักชีฝรั่งอ่ะ
โอ้
มันจะหอม
อืม
อืม
งวดหน้าทำเรา งวดหน้าทำทุกคนเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนดูแล้วก็มันไม่ได้แบบอร่อยอร่อยขนาดนั้นทุกคนแต่ว่าด้วยรสชาติแบบว่ามันไม่ได้แบบเข้มข้นแบบจัดจ้านเหมือนบ้านเราอะแต่มันเป็นซุปแบบฝรั่งอะทุกคนมันทำให้อร่อยใช้ได้อะ
ครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวครั้งหน้าจะทำให้ทุกคนได้
แล้วก็มันง่ายด้วย
อืม
ง่ายมาก
อืม แม่กินข้าวกับไข่พะโล้นี่ น้ำพริกแม่ไม่มี
อืม
<laughs> ไม่มีเวลาตำ น้ำพริกน้ำส้มกินแล้วปวดท้องอ่ะทุกคนก็เลยไม่ทำแล้วถ้าทำจะกินเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ กินได้น้ำพริกน้ำส้มกินบางครั้งมันก็ปวดบางครั้งมันก็ไม่ปวดท้องอ่ะ ก็เลยไม่ได้ทำ
Jag skulle ha
ให้มันบดก็อร่อย อืม
อร่อยทุกอย่าง
อืม มันเข้ากันดีหมอ อืมเอาไว้ถูก
ดูมันฝรั่งเนี่ย อืม
Jag vet gott.
แต่ต้องเราต้องซื้อไอ้ซุปก้อนผักของฝรั่งอะมาใส่
อืม
อันนี้เราใส่เกลือเฉยๆใช่ไหม เราต้องซื้อแบบเป็นซุปก้อนผักอะของฝรั่งอะมามาใส่งวดหน้า
อืม
อืมมันสดชื่นเนาะ
อืม
อืม ถ้าป่วยทุกคนอันนี้ดีที่สุด
ถ้าป่วยอันนี้ดีที่สุด
ดูที่มันต้องspiserซุปไก่
ใช่ครับ
อืม
พูดความจริง
ทำไมทิวป่วยทำไมทิวป่วย
อืม
ขออันนี้ครับ
ขออันนี้เหรอ
อืม
จริงเหรอ
Ljuger inte.
Sen den som slår hårt kvar, det är jag. Men han alltid blir det.
Jag aldrig bryr mig.
Alltid.
Om jag sitter och pluggar man kommer bara. Bror du.
Ja, just det.
Rosin uppe i pannan.
Vad sa du?
Jag klipper mig själv uppe i pannan. Mm.
Husker
หนึ่งนาทีเองมันจะไม่
หนึ่งนาทีเอง Alex, vad gör du? Ah.
เสียงไม่ไม่ชอบ
Alla barn var det sån, nästan.
อืม
Men ikke Alexander. Eh, Alexander, har du klippt det håret? Nej.
Jag är
Ikke det?
ansvarsfull.
Det gör det.
Ansvarig.
Matthew gör det.
Jag gömmer under soffan. ตัดแบบนี้ แล้วก็ วาง
อืม
เอ่อ
ข้างล่างโซฟา
ข้างโซฟา
เอาผมนั่นเหรอวาง หรือว่าเอากรรไกรวาง
เอาผม
เอาผมวาง
Äsch.
จะเว้าจะเว้าอีหยังให้ฟังพี่น้อง ตอนอยู่นอร์เวย์เนาะแมทธิวเพิ่นโตน้อยน้อยอยู่เป็นเด็กน้อยอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นน่าจะกลับจากโรงเรียนเนาะแมทธิวเนาะ
Nej, det var på kvällen.
På kväll.
Mm.
เอาแม่
Jag fan ligger i säng mamma.
Jag ligger i säng.
Ja, han var, du filmar i säng.
Ja, men jag satt i soffan.
Ja. Ja, ja.
Han klipper soffa.
Ja, ja men jo, du är i säng mamma.
Jag var i säng.
Men det gick ju några dagar för det vet.
แล้วแมทธิวอ่ะเขาตัดผมอ่ะเขาตัดผมตัวเองอ่ะทุกคนเป็นเด็ก
Nej.
สามขวบเอ้ยประมาณหกขวบเนาะประมาณหกขวบอ่ะตัดผมแล้วก็เอาผมมาอ่าซ่อนไว้ในใต้โซฟาใช่ไหมแล้วก็แม่ก็ไม่รู้หรอก
Nej.
แม่ก็ไม่ได้สังเกตเพราะว่าตื่นเช้าแม่ก็ไปทำงานค่ำมาแม่ก็วุ่นวุ่นเรื่องอาหารการกินลูกเนาะจนอาบน้ำแมทธิวบ่หลายวันอยู่กว่าจะรู้น่ะว่าแมทธิวตัดผมตัวเองน่ะ
Mm.
หลายวันอยู่เด้เออ <laughs> แล้วแมทธิวว่าไงนะใหญ่
Jag har klippt mig själv uppe i pannan. Jag var tvungen.
เออใช่ <laughs> Jeg har klippet meg selv oppe på panna ฮ่าหัวเธอหัวอันผมสั่น
Ja, det var jätte... Så här.
เออนั่นแหละแม่ก็ไม่ได้สังเกตลูกเลยคือมันไม่ได้เห็นเลยไงทุกคนเออ <laughs> ค่ะแต่อเล็กนี่บ่เล่นจังไรนี่บักอันนี้บ่เล่นจังไรมีอะมีมีอะไรที่อเล็กเล่นแบบแปลกๆไหมแมท
Mm.
อะไรที่ แบบ
Något som jag har gjort som.
som har gjort feil som noen han har ikke sånn
Han bara kärlek.
Det räcker!
Jättetråkigt barn. Du gjorde bara ingenting.
<laughs> คืออเล็กจะเออคือตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์เนาะเออจะมีมีมี
Det var mig kär.
แต่ไม่ค่อยได้ใช้เออโทรศัพท์อเล็กจะคุยกับโทรศัพท์แล้วก็ไอถ่ายคลิปตัวเองแล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้คือพูดเข้าใจแหละแต่ก็พูดเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะอะไรของเขาเนาะเป็น history เป็น eventyr ของเขาน่ะอเล็กอะ
Bacon. Jag vill ha bacon. Bacon.
Aha.
อ่ะ Jeg vil ha bacon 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 อยากได้อยากอยากได้อยากกินเบคอนอยากได้เบคอนอยู่หั่นอยู่นั่นแหละ
อืม
คืออเล็กจะเล่นอย่างนี้จะไม่แผลงๆแบบเล่นตัดผมหรืออะไรที่แบบ เอ่อแม่ แม่จับได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ดูโทรศัพท์อเล็กจะไม่รู้ว่าอเล็กคุยตัวเองในโทรศัพท์นะ
Det är alltså jag kan glömma.
<laughs> แต่แมทธิวเนี่ยเล่นแผลงๆ เล่นอะไรก็ไม่รู้อะเออ
Oh wow.
แล้ววันหนึ่งนะหายไปกับเพื่อนหายไปกับเพื่อนไปเพื่อไปไปบ้านเพื่อน แล้วอเล็กก็รอที่โรงเรียนเนาะรอน้องที่โรงเรียนอ่ะแล้วตัวเองอ่ะไปเพื่อนพากลับบ้านอ่ะแล้วตัวเองก็กลับบ้านไปกับเพื่อนไปเล่นจน
Mm.
เอ่อสนุกสนานแล้วค่อยกลับมาที่โรงเรียนอ่ะแล้วทีนี้ก็อเล็กก็ยืนรอน้องอยู่นั่นอ่ะ
Yes.
หาน้องไม่เจอ คือแบบเราไม่บอกพี่ด้วยนะไปจนแบบไอ้นี่อ่ะเพราะว่าอเล็กต้องเอาน้องกลับบ้านไง
Mhm.
คือตอนนั้นน่ะแม่ให้ออกจากเอ่อ คือมันจะมีแบบพี่เลี้ยงเลี้ยงตอนเช้าแล้วก็เลี้ยงตอนตอนตอนบ่ายตอนค่ำตอนเลิกเรียนใช่ไหมมันจะมีแบบเป็น อ่า อ่าโรงเรียนเขาจะมีพี่เลี้ยงเลี้ยงต่อก่อนที่พ่อแม่จะไปรับอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วแม่ไม่อยากจ่ายตรงนั้นแล้วอเล็กรู้เรื่องแล้วแปดขวบเก้าขวบแล้วแม่เลยบอกว่าแม่ไม่จ่ายตรงนั้นเพราะว่ามันแพงมากสำหรับแม่เออมันสำหรับแม่เนาะแม่เลิกสี่โมง
Mag
กว่าจะกลับมาถึงบ้านก็ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วโรงเรียนบางครั้งเลิกแค่บ่ายสองเนาะ
Mm. Och
และอีกสองชั่วโมงแหละพี่เลี้ยงต้องดูแลอ่ะ
Och
แล้วใช้เงินเยอะมากเนาะแม่เลยบอกว่า แม่หยุดแม่แม่ไม่จ่ายตรงนั้นแล้วให้อเล็กอะพาน้องกลับบ้าน
Och บ้านไกลมาก Alltså nära.
มันใกล้เออบ้านน่ะใกล้มาก เสร็จแล้วแมทธิวอะวันนั้นนะหนีไปกับเพื่อนเพื่อนพากลับบ้าน ไปเล่นกับเพื่อนแล้วพี่ก็ยืนรอ ไปเล่นอยู่หน้าโรงเรียนน่ะรอแมทธิว เออนั่นแหละ คืออเล็กก็ไม่กล้ากลับบ้านไงเพราะยังไม่เห็นน้องไงใช่ไหมแล้วตัวเองก็
มันทำไมตอบ ผมโทรหาน้องน้องไม่ได้ตอบ
น้อง น้องมีโทรศัพท์ใช่ไหมตอนนั้นนะแม่ลืมว่ามีโทรศัพท์เออ แล้วก็ไม่ตอบเขาเนาะ โทรหาก็ไม่ตอบเขา <laughs> คือเรื่องราวนะเยอะๆตอนเป็นเด็กอ่ะเออ
Och jag väntar med Sara på.
Nej, hon var konstig alltså.
<laughs> เล่นมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเออ เดี๋ยวรอเนาะ
Hon bara, jag blir här med dig till vi finner han. Jag bara,
<laughs> โอเค <laughs> เออนั่นแหละเรื่องราวทุกคนเรื่องราวตอนสมัยอยู่นอร์เวย์ใครจะไปย้ายไปนอร์เวย์กับแม่ ไปไหม
Ja, nej.
แมทธิว
ไม่ได้
แล้วตัวเองอยู่กับพ่อได้ไหมล่ะ ตัวเองอยู่กับพ่อที่สวีเดนไงแม่ก็ไปกับอเล็กที่นอร์เวย์ไง
มันเป็นคำถามอะไรนะแม่
มันเป็นคำถามอะไรนะแม่อ่ะก็เป็นคำถามที่ ง่ายๆเองตอบง่ายๆเอง ได้ไหมล่ะ ดีกว่าแม่ย้ายไปเมืองไทยตัวล่ะ
Ja, bra, tänk lite.
มันดีกว่าได้ล่ะ
อืม
อืมอยู่ได้ไหมล่ะ
บอก
อ้าว <laughs> บออยู่ไม่ได้ <laughs> โอ้ยโอเคฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้าทุกคนเล่านิทานให้ฟังสมัยเด็กหน่อยเนาะทุกคนเนาะพอกันไหมจ้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย